บอสโน๊ตออกโรงฉะ ติ่งบอสหญิง อย่าใจบอด อย่าขี้ติ จะร้องผิดร้องถูกคีย์ เขาก็ตั้งใจร้องออกมาอย่างดี จากคลิปนี้ที่บอสโน๊ตพูด ชาวเน็ตแห่เห็นด้วยกันหมด เออจริงๆ อย่าไปใจบอดมาก จะไปว่าทำไมว่าโค้ชร้องผิดคีย์อยู่เลย เอ้า เขาไม่ใช่นักร้อง เธอนางไม่ไปเป็นก็ได้นะ เป็นโค้ชเป็นอะไร แต่รายการเขาให้ความสำคัญ พวกคุณไม่ว่าเฮียหน่อยนั่น นั่งอยู่นั่น ร้องเพลงก็ไม่เป็น ทำไมถึงได้เข้าไปทำหมอลำไอดอล เฮียหน่อยร้องเพลงได้แย่มาก เฮียหน่อยทำไมถึงได้ไปทำ ทำไมเขามีความคิด เขามีความ create รายการ ฉันโกรธ เห็นไหม เฮียหน่อยน่ะ ไม่น่ามาทำหมอลำเลย ร้องเพลงก็ไม่เป็น เป็นคนอีสาน ร้องลำก็ไม่เป็น ทำไมถึงได้ไปทำ บางครั้งน่ะ เขาเอาความ create ความสามารถด้านอื่น ไม่ใช่เอาเสียงอย่างเดียว พวกคุณไปหาด่าเจ้าของรายการนู่น ร้องเพลงเป็นไหม โมโห เออ นั่นล่ะ บางครั้งก่อนที่เราจะว่าให้คนอื่น เราต้องศึกษาก่อนว่ารายการเขาต้องการอะไร ใครมาโพสต์อีก ฉันจะสาปมัน หลังจากเฮียโน้ตออกมาพูด เหล่า เอฟ ซี ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นดังนี้ค่ะ แต่เขาเป็นเจ้าของรายการ เฮียหน่อย เอ้า เฮียหน่อย โดนเฮียโน้ตจับซะแล้ว นั่งโตดโปดอยู่พะนะ กับผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาว่าเองว่าร้องบ่ม่วน เราบ่แม่นนักร้อง ส่วนเฮียหน่อย แกมีเงิน มีพรสวรรค์ และมีความสามารถ ถึงจะร้องเพลงไม่เป็นก็มีเงินค่ะ ข่อยมักบอสโน๊ตเว้าคัก เขาไม่เป็นนักร้อง แต่เขามีแสง แสงที่ทุกคนต้องการ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮียหน่อยนั่งโตดโปด บอสโน๊ตเว้าดีคักจ้า ข่อยมัก ยืนอยู่ซื่อๆ แค่อ้าปากก็ม่วนแล้วค่ะ คนร้องเพลงม่วน แต่บ่มีคนจ้าง ข่อยมักความคิดเจ้าเกือบทุกคลิป แม่น เจ้าเว้าถูก บอสบิ๊กเก่ง และเป็นคนอายุน้อยร้อยล้าน คิดดีมาดีพูดดีค่ะ เลิศ พูดได้ตรง เลิศ เขาเอาความ create แม่นความเจ้า บอสบิ๊กคือตัวอย่าง คือต้นแบบของแท้ ชอบผู้ชายคนนี้มาก ผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นผู้บริหารที่ผมยอมรับเลยว่าเพิ่นเก่ง ให้กำลังใจบอสบิ๊ก จริงค่ะ เว้าถูกคักจ้า แม่เล้ายังบ่รับแขกเลยทุกมื้อนี่ ให้เด็กน้อยเฮ็ด แม่น เว้าถูกคักจ้า แม่นเป็นตาสูน เจ้าเว้า ทีมบิ๊กเด้อ คนเฮามันเก่งคนละอย่าง เจ้าเว้าถูก เว้าได้ถูกใจคักจ้า แม่นแม่นแม่นจ้า ใช่ค่ะ ไหล สนุกจัง ตลกด้วยค่ะ จริงที่สุด แม่นอยู่ค่ะ ถูกต้องแล้ว เฮียหน่อยข่อยสะดุ้งแล้ว ฮ่าฮ่า บอสว่า เฮียหน่อยนั่งตดโปดอยู่พะนะ แม่นค่ะแม่นแม่น บอสบิ๊กเลิศแล้ว ศูนย์ จัดไปค่ะ แม่น ฮ่าฮ่าฮ่า ขำ แม่น เจ้าเว้าได้ดี แม่นแม่นแม่นค่ะบอสโน้ต ข่อยรอเบิ่งรายการแล้ว มักทั้งแอนและผู้ใหญ่บ้าน เสียดายบ่มีใหม่พัชรีกับลำไย ถูกใจใช่เลยบอสโน้ต ร้องม่วนบ่ม่วน แต่รายการเขาให้ความสำคัญ ภาพบิ๊กตอนนี้เหมือนเรนมาก แม่นจ้า แม่นจ้า เจ้าคือเว้าดีให้ เนี่ย บอสเว้าถูก เออ จริงๆนะ มันเลิศนะ เว้าถูกใจ เลิศ พลังงานดีที่สร้างสรรค์จริงค่ะ ขอบคุณเด้อที่เว้าแทนน่ะ บิ๊กหล่อมาก เก่ง เป็นเลิศ อายุน้อยเรตติ้งดี แม่นความเจ้า พูดถูกใจยายคักจ้า พูดถูกค่ะ แม่นจ้า เขามีความสามารถ รักจัง ถูก เว้าสิบเทื่อก็ถูก เขาเป็นคนปั้นนักร้อง เขาบ่ได้ไปแข่งร้องเพลงเอง แม่น เจ้าเว้าถูก โตดโปด อ้ายเว้าถูกใจหลาย ร้องผิดคีย์ก็ช่างค่ะ ค่อยมาแบบนี้ จริง จริงค่ะ บอสบิ๊กไม่ต้องร้องเพราะก็ได้ค่ะ คนเขาก็ชอบ ก็รัก ทำยังไงคนก็รักค่ะ คนอื่นร้องเพราะยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปเป็นโค้ชเลย ใครอยู่กับบอสบิ๊ก ปัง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 ทุกคน ผู้บริหารเขาใช้สมองและภาพรวมเพื่อปั้นศิลปิน เขาไม่ได้ใช้เสียงมาบริหารคน เช่นคนทำร้านอาหาร ใช่ว่าจะทำอาหารเป็นเสมอไป ใช่ค่ะ เขากลัวดังเกิน ไม่ต้องคิดมาก พวกที่ว่าเขาแต่ทำไม่ได้อย่างเขา ดีแต่นั่งพิมพ์ว่าคนอื่น บางคนร้องลำเก่ง ร้องมาตลอดชีวิต พอไปหาคนมาปั้น จักเอาหยังมาปั้นก็บ่ฮู้ ปีที่แล้วก็ด้อยค่าน้องอุ๋งอิ๋ง พวกนี้ไม่ได้ติ ใจจะขาด นางร้องได้อยู่นะ แค่ยังไม่ถึงระดับมาตรฐานของนักร้องหมอลำที่เขาดังๆ อีกอย่างคนที่จ้างงานเขาก็ต้องมองเห็นแล้วว่านางมีความเหมาะสม ถ้าติมันก็ต้องติคนจ้างด้วยสิ ถ้างั้นน่ะ น่าจะเอาแสงด้วยแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า พูดซะ ตรงคักคัก ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่นักร้อง แต่เขามีสมอง สร้างคนให้มีอนาคต แค่นี้ก็เก่งแล้ว คนที่เขาทำงานด้านนี้ เขาดูออกว่าใคร entertain เก่ง มีสีสัน สร้างคนให้มีความสุข มีเสียงหัวเราะ มีหน้าที่ดูก็รู้ไป ข่อยว่าอยู่ตั้งแค่แป๊บ ได้เข้ามารายการหมอลำไอดอล ประสบการณ์บ่ค่อยหลาย แค่ดึงเรตติ้งผู้ชมได้ เพิ่นเก่งนำผู้ใหญ่บ้าน รอติดตามครับ เพิ่นมีการบ้าน ช่วงนี้กับการทำงาน ตรรกะครับ กับจินตนาการ วิธีการอยู่เหนือสัญชาตญาณ อีหลี แล้วสาระแนขึ้นร้องบนเวทีทำไม เขาร่วมวงเป็นผู้บริหารกับคุณไง ก็คือหมอลำ ส่วนผู้ใหญ่บ้านไม่มีวงหมอลำ จบไหม อีหยังคือนั่งโตดโปด ใช่ค่ะ เขาชอบ entertain แบบตลก ดูแล้วเพลินดีค่ะ ไม่ใช่ร้องดีแล้วยืนนิ่ง มันน่าเบื่อ นั่งโตดโปดพะนะ อือ แม่นบักหล่า บอกเลย บอสบิ๊กต้องมีดี รายการเขาถึงเลือกไป ว่าบาปเฮีย ข่อยก็เลยได้หัว เขาร้องเพลงไม่เพราะ แต่ความคิดของน้องโคตรยิ่งใหญ่ อีกคนว่าเขาใจบอดอคติ ถูกครับ ใช่ค่ะ คนฉลาดเขาไม่ดูแค่เสียงค่ะ เขาเป็นเจ้าของค่ายนะ มองคนเป็น เขาบ่แม่นนักร้องมืออาชีพ แต่เขาเป็นผู้บริหารและนัก entertain มีแนวคิด ความคิดที่สามารถทำให้คนธรรมดา no name ให้ up level ขึ้นมาได้ บ่แม่นร้องเพลงดี ร้องม่วน แต่ปึก ร้องตามคำบอกไปวันๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขามีความสามารถ เขาเอาความคิดและหัวสมองตัดสินค่ะ ไม่ใช่เอาเสียงร้องเพลง และกรรมการไปตัดสินค่ะ ก็ผู้ใหญ่บ้านมีความสามารถไงคะ หูแกฟังเสียงคนเป็นค่ะ